สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ งวดก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมนะคะ ของวันนี้กันนะคะเม็ดเดียวนะคะ ดีนะคะถ้าแอดมินไม่รูด5นะคะไม่งั้นสลบเลยนะคะเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือสรุปนะคะ สรุปของวันที่21เนาะ นะคะ แอดมินให้รูด2นะคะจับ2มารูดนะคะ27นะคะ27เข้านะคะ21นะคะก็เข้านะคะตัวเน้นตัวชอบให้นะคะ34คือหลุดนะคะตัววิ่งมานะคะ สรุปแล้วนะคะมาแต่ล่างอย่างเดียวอีกแล้วนะคะไม่เข้าบนเลยนะคะแต่ว่าก็เข้าตัวเน้นตัวชอบให้นะคะถือว่าโอเคแล้วนะคะพี่น้อง สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี0 2 7 3 9 8นะคะ เม็ดเดียวนะคะแอดมินชอบ7นะคะ ยังเป็น7แล้วก็เป็น9นะคะแต่ว่าแอดมินนะคะจะจับ7มาลูดนะคะ2ก็สวยนะคะแต่ว่า2มาแล้วนะคะก็ไม่อยากตาม2อีกแล้วนะคะถ้าใครชอบก็ตามอีกก็ได้นะคะเพราะว่าคำนวณมา2ก็ยังมีนะคะ9ก็มีนะคะแต่ว่า แอดมินขอจับ7ไปนะคะจับจุด7นะคะตัวเน้นๆนะคะก็จะเป็น70นะคะ71 72 73 74 75 76 77 78 79 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 74 71 79 73 แล้วก็จะเป็น 70 นะคะ 5 คู่นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางนะคะ มาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ